โดราเอม่อนตอน marker คำต้องห้าม
เฮ้ย
ชิสุกะกลับบ้านด้วยกันเถอะ
เฮ้ย
อ้าวเป็นไรไปอ่ะทำไมซึมจัง
คือว่าเดี๋ยวฉันจะต้องไปซ้อมเปียโนนะจ๊ะ แต่ทุกครั้งที่ฉันเล่นพลาดคุณครูก็จะ
ไม่ไหวไม่ไหว เล่นผิดซ้ำที่เดิมอีกแล้วนะไม่ไหวเลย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 
พอเดินว่าแบบนั้นบ่อยๆเลยฉันรู้สึกไม่อยากเล่นซะแล้วสิ
อืมเข้าใจแล้วเวลาฉันโดนบอกว่าให้อ่านหนังสือก็จะรู้สึกอยากนอนทันทีเลย
ฉันว่ามันไม่เหมือนกันเท่าไหร่อะนะ
อ่ะงั้นเหรอ
ไปก่อนนะ
เออ อ๋อ
อืมอืมที่ชิซุกะเขาพูดมามันก็น่าเชื่ออยู่หรอกนะเพราะเขาว่ากันว่าในคำพูดมันมีพลังอยู่ด้วยอ่ะ
พอโดนว่าไม่ไหวบ่อยๆก็เลยไม่ไหวขึ้นมาจริงๆงั้นเหรอ
เออใช่ใช่
แบบนั้นชิสุกะก็น่าสงสารแย่สิ พวกคำพูดบั่นทอนกำลังใจคนอื่นเนี่ยมันน่าจะหายไปซะให้หมดเลยเนาะ
ถ้าอย่างนั้นนะลองดูไหมเล่า marker คำต้องห้าม มันก็คือปากกาแดงสำหรับควบคุมคำพูดอะนะ
ควบคุมคำพูดเหรอหมายความว่าไงอะ
แสดงให้ดูเลยนะจะได้เข้าใจง่ายขึ้นไง ไหนอ่ะเจอแล้วเจอแล้ว นี่นี่นี่ ในพจนานุกรมมีคำศัพท์คำพูดเยอะแยะไปเลยใช่ไหม
อืม
ถ้าเอา marker อันนี้นะลากเส้นทับลงไปคำพูดนั้นก็จะกลายเป็นคำต้องห้าม อย่างเช่นคำว่าเฉื่อยชา อ่ะโนบิตะลองพูดดูดิพูดดู
เฉื่อยชา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ถ้าคำพูดต้องห้ามมันก็จะโดนฟ้าผ่าแบบนี้ละ
อีคนใจร้าย
เวลาจะยกเลิกก็ต้องใช้ยางลบพิเศษอันนี้นะ นี่ ลบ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 นี่ เท่านี้ก็ไม่เป็นไรแล้ว
เฉื่อยชา
อ่ะไม่มีอะไรเห็นไหม
เอ้ย โอ้เป็นของวิเศษที่สุดยอดไปเลยขอฉันดื่มหน่อยสินะ
เออจะ
อ้าว
ไอ้นี่นะมันส่งผลกระทบให้กับคนอื่นค่อนข้างรุนแรงนะห้ามใช้สุ่มสี่สุ่มห้าเด็ดขาดเลย ให้นายยืมทีไรแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องดีสักที
นี่นะเพื่อชิสุกะต่างหากเล่านายไม่อยากช่วยชิสุกะที่กำลังเจ็บปวดอยู่หรือไง
อืมเอออืมเอาเอาก็แค่นิดเดียวพอนะ เอาไป
เออ
ไม่ไหวไม่ไหวทำไมถึงได้สะดุดตรงคีย์นั้นทุกทีไม่ไหวเลย
เฮ้ย
ใจร้ายเขาไม่ได้ตั้งใจเล่นผิดสักหน่อย
อืมอืม
ดีละ แบนคำว่าไม่ไหวให้เป็นคำต้องห้ามซะ
นี่ฟังนะ ถ้ายังผิดที่เดิมแปลว่าไม่ไหวว้าย เออนี่ถ้ายังผิดที่เดิมก็แปลว่าไม่ไหวว้าย
สำเร็จ เท่านี้ชิสุกะก็ไม่ต้องรู้สึกแย่อีกแล้วอะเนาะ
เออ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 ถ้าพอใจแล้วก็เอาคืนมาดิ
ขอยืมต่ออีกแป๊บหนึ่งนะ
เอ้ยเออ
ฉันเองก็มีคำที่ไม่อยากให้ใครมาพูดใส่เหมือนกัน ต้องจัดการแบนซะให้หมดเลย
เฮ้ยทำแบบนั้นมันไม่ไหวนะจ่ายจ่ายจ่ายจะให้โดน
อืมอืม
อ่อยอ่อยอ่อย
<laughs> เพิ่งจะแบนไปหยกหยกแท้ๆ
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยโนบิตะ
อะไรเหรอ
พวกเรากำลังจะไปซ้อมเบสบอลอยู่แกก็มาด้วยสิแล้วเข้า
เอ๋
อะไรเอ๋อะไรมีปัญหาเหรอฮะ
อ๋อก็ฉันไม่อยากโดนด่าเวลาเล่นผิดพลาด
ไม่อยากโดนด่าก็ต้องซ้อมหนักๆฉันจะแก้นิสัยงุ่มง่ามเฟอะฟะให้แกเองไม่เอาไหนไอ้
แต่ว่ามันจะแก้ได้เหรอหมอเนี่ยมันงุ่มง่ามมาตั้งแต่เกิดแล้วนี่นา
ว่าไปก็จริงอ่ะนะ
จริงสิ
มาเลยอะไรเลย
ตีให้ได้นะ
ตีมาเลยตีมาเลย
ตีให้ได้นะเลย สู้ๆเขา
ไปเลยยาสุออไป
พุ่งเข้าไปเลย
นี่แน่ เท่านี้ก็เรียบร้อย
ต่อไปโนบิตะไปได้รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าถ้าหวดลมหมดทุกลูกเลยจะเป็นยังไงโดนน่ะ
ขอบอกไว้ก่อนนะว่าถ้าพูดจาไม่ดีนายจะโดนลงโทษ
ฮะ
ฮะ
ฮะเฮ้ย
Strike batter out เฮ้ย strike หมดสามลูกอ่ะ
เฮ้ย แกทำอะไรของแกโนบิตะไม่ได้เรื่องเลย
ไม่ได้เรื่องเลย
อะ
อ่ะ <laughs> อุตส่าห์เตือนแล้วแท้ๆ
เออเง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  ไอ้โนบิตะไปแล้วนะ
โอ้
เอาเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรเอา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 อุ้ย
นี่ทำอะไรของแกเจ้าเซ่ย
งี่เง่า
เฮ้ย แทนคำว่าเซอร์แล้วก็งี่เง่าด้วย
ไอ้โนบิ
เลย
ตะนะไปแล้วลูกไป
เลย
เอาอะไรเอาอะไรจะรับแล้วเอาเอาเอา
แล้ว ปัดโธ่ไอ้เจ้าเซ่อ
งี่เง่า
ไงไงไง
ฮะอะไรอ่ะ
ตีโดนแล้วตีโดนแล้ว
จะมัวทำอะไรอยู่แล้วก็รีบวิ่งไปซะ
วิ่งไปเลยสิวิ่งไป
อะ อะ
วิ่งผิดทางแล้วเจ้าง้อ
อุ้ยเฟอร์ฟาจริงๆเลย
อะอะ
เอ้า เฮ้
เอ้ย
ย ว้าย
แทนคำว่าโง่แล้วก็เฟอะฟะด้วย <laughs> วิ่งผิดทางซะได้
โทษเจ้าง้อ
เฟอร์ฟาจริงๆเลย
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าถ้าพูดไม่ดีจะโดนลงโทษ
โนบิตะหน่อยแกนี
ใจ่แอนฉันว่าอย่าพูดไปมากกว่านี้เลยนะ
ฮะ
ฉันว่ามันต้องเป็นของพิเศษของโดราเอมอนแน่ๆเลย
หน่อยงั้นเราไปกันเถอะอ่ะ
ชัยโยเท่านี้เราก็ไม่โดนใครว่าแรงๆใส่อีกแล้ว เพื่อเป็นการช่วยเพื่อนมนุษย์ทยอยแบนคำพูดที่รุนแรงให้หมดดีกว่า
อะไรกันเขาทั้งเรียงแบบเอ้ย
ก็เรียงแบบพ่อมันโบราณนี่นาคนหัวแข็ง
โอ้ยเป็นคำพูดที่หยาบคายจังเลย แบนซะแบนซะ
เจ้าบ้าเอ้ย
คนหัวแข็ง
อ้าวนี่ชามใหญ่
นี่คือลุงครับให้เยอะไปหน่อยมั้งครับ
บักจัดง่าวเว้ย
หืม ไม่ค่อยเข้าใจคำนี้แต่ว่าต้องแบน
ยังหนุ่มแต่แต่แค่นี้ก็กินมาหมดนะบักจัดง่าวเอ้ย
ขยะ
ปากแตกจัง
แบน
เยอะ
อืมเฮ้ยโนบิตะเขาไปไหนนะนี่นะอ่ะอ่ะฮะ อ้าวอ่าโนบิตะ
หวัดดี
อะไรไม่ต้องมาหวัดดีเลยนะในเมืองวุ่นวายไปหมดแล้วเห็นไหมเล่า
วุ่นวายไปหมดเหรอ มันกลายเป็นเมืองที่น่าอยู่เพราะว่าคำหยาบคายนะถูกแบนหมดแล้วต่างหากนายน่าจะชมฉันมากกว่านะ
ทำแบบนั้นนะมันไม่มีความหมายอะไรหรอก
ทำไมจะไม่มีเล่า
ที่แท้มันก็เป็นแบบนี้เองล่ะ
เอ๋ย
ถ้าใช้คำหยาบคายไม่ได้ก็ต้อง สอบได้ศูนย์คะแนนเชียวเหรอโนบิตะได้อัจฉริยะจริงๆเลยนะ แถมยังหล่อที่สุดในญี่ปุ่นด้วยพวกสาวๆติดกันเกลียว
แถมต่อยตีเก่งสุดๆกีฬาก็เล่นได้หมดทุกอย่างฉันแพ้รับภาพเลย
เดี๋ยวอัจฉริยะโมโหขึ้นมาจะแย่ไปเถอะใจแอน
โนบิตะนี่สุดยอดจริงๆอย่ามายุ่งกับเขาเลยนะ
ใช่สุดยอดมากๆเลย
ทั้งที่เป็นคำชมแต่ทำไมถึงหงุดหงิดแบบนี้นะ
นี่โนบิตะ
นี่ล่ะแบนคำชมให้หมดเป็นคำต้องห้ามซะ
ยังไม่เข้าใจหรือยังไงปัญหาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่คำแต่อยู่ที่อารมณ์ของคนพูดต่างหากเรา
แบนคำว่าอัจฉริยะคำว่าหล่อก็ด้วยและสุดยอดก็ด้วย
อาจจะให้ทำแบบนั้นไม่ได้นะไม่ได้เจ้าไอ้ไอ้แงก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 เอ้ย
อะไรกันนะทุกคนฉันตั้งใจช่วยทุกคนแท้ๆเลย ชิสุกะจ๋า ทำไมไม่ร่าเริงเลย อย่าบอกนะว่าโดนอาจารย์พูดไม่ดีใส่อีกแล้วอะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกตอนนี้อาจารย์ไม่พูดอะไรเลยด้วยซ้ำไป
เอ้า มันก็ดีแล้วนี่นะ
อืม
อ้าวแล้ว มีอะไรเหรอ
ทั้งที่ฉันเล่นพลาดแต่กลับไม่โดนดุมันรู้สึกมันขาดอะไรไปก็ไม่รู้
เฮ้ยหมายความว่าเธออยากโดนอาจารย์ดุอย่างนั้นเหรอ
ก็ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกแต่ว่าที่อาจารย์ดุก็เพื่อตัวฉันเองนะสิ
แล้วกัน นึกว่าชิสุกะจะดีใจที่ไม่โดนดุซะอีกอะ
จะต้องพูดอีกกี่ครั้งถึงจะเข้าใจ คนอย่างแกนี่มันจริง เออเออไม่
อิ่มแล้วครับอร่อยมากเลยฮะ
ของมันแน่อยู่แล้วบักจาด
อะไรจาดอะไร
ไม่พูดแล้วจาดอะไรเดี๋ยวโดนช็อต
สองร้อยเยนค่ะ
มีพัสดุนะคะ
ครับ
ครับ
สี่ร้อยห้าสิบเยนครับ
เออขอซาบะหน่อยครับ
ไม่มีครับ
อ๋อขอเยอะๆนะคะคุณ
ได้
นานนะคะ
เอาไปเลย
ไม่ทราบครับ
โอ้ไนซ์บอลก็เลยสวย
นี่นะ
เอาไปเลย
ขอฉันซ้ำด้วยคนนะ เอ้าเอ๊ะเมินหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิทำไมถึงได้เมินใส่ฉันแบบนั้นน่ะ
ก็พวกฉันไม่อยากจะเจ็บตัวเพราะว่าพูดอะไรผิดอีกนี่นาทำไม
เราเลยตัดสินใจว่าจะไม่คุยกับโนบิตะอีกต่อไปแล้ว
อะไรกัน โดราเอม่อน ฉันเอาไอ้นี่มาคืน ขอโทษนะ
อืม ลบให้หมดเถอะ
เออ
โนบิตะ เมื่อกี้แม่เจอคุณครูด้วยละ เขาชมด้วยนะว่าวันนี้เราทำข้อสอบได้ดี
เอ๊ะ
แม่ดีใจจริงๆเลยสุดยอดเลยนะ
ยังเหลืออีกเยอะเลยอ่ะโอ๊ย โอ๊ย เฮ้ยนี่ไงยังมีอีกเยอะเลยล่ะยังไม่ได้ลบเลย
ขอโทษนะครับ เพราะผมดันทำเรื่องงี่เง่า